เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Face of Universe
หากคุณกำลังมองหาพระเครื่อง เครื่องรางของขลัง เสริมดวง เสริมโชคลาภ สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของเรา Face of Universe มีพระเครื่อง เครื่องรางของขลังมากมาย ให้คุณได้เช่าบูชาและร่วมประมูล หรือติดต่อเข้ามาที่ LINE @477ffjej อย่าลืมเข้ามาร่วมประมูลกันนะครับ
แหลมศรีสะเกษชื่อจริงว่า วิศักดิ์ศิลป์วังเอก ใครหลายคนคงคุ้นชื่ออย่างดี นักมวยไทยคนดังที่ท็อปฟอร์ม สร้างผลงาน การันตีตัวเองไว้มากมาย เคยได้แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก WBC ครั้งที่ 1 แชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก WBC ครั้งที่ 2 ได้แชมป์ WBC เอเชีย รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท ได้รางวัลนักมวยที่เก่งที่สุดของโลกอันดับที่ 100 เมื่อเทียบกับปอนด์ต่อปอนด์ของนิตยสารเดอะริงประจำปี 2017 ได้รางวัลนักมวยยอดเยี่ยมแห่งปี 2015 สภามวยโลกเอเชีย นั่นคือผลงานส่วนที่ถูกบันทึกไว้ให้คนได้รู้จัก เพราะอย่างน้อยแสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่นักมวยกิ๊กก๊อกทั่วไป ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยแถวหน้าระดับโลก แต่รางวัลและคำยินดีก็ไม่เท่ากับการหมั่นฝึกฝนรักษามาตรฐานของการชกของตัวเองไว้ให้ดีที่สุด ทุกครั้งที่แหลมขึ้นสังเวียนชก ไม่ว่าไฟใดก็ตาม แหลมศรีสะเกษจะพกพระเครื่องพวงใหญ่และตะกรุดโทนติดตัวไปด้วยเสมอ เพราะสิ่งเหล่านี้สร้างพลังสร้างกำลังใจให้ตัวเองอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่รู้สึกตื่นเต้น หรือประหม่าคู่ต่อสู้ใดๆ มันก็แปลกดีนะ ทุกครั้งผมสวดมนต์อาราธนาบอกครูบาอาจารย์นี่ขนลุกซู่ทั้งตัว ผมตั้งใจขอให้การชกแต่ละครั้ง ชนะและผ่านพ้นไปด้วยดี ปกปักรักษาเติมพลังให้หลวงพ่อและพระที่ใส่จงช่วยหนุนช่วยให้ประสบความสำเร็จ สิ้นเสียงขอพรในใจรู้ไหมพี่ มันทำให้ผมฮึกเหิม เหมือนมีพลังบางอย่าง มาช่วยเรา ต่อยทุกครั้งจะแขวนพระตลอด และที่ขาดไม่ได้เลยทุกครั้งก่อนขึ้นชก จะนั่งสมาธิ ไม่ว่ามีเวลามากเวลาน้อยแค่ไหน จะนั่งสมาธิรวบรวมสติก่อน เพราะแม้คนดูจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ตื่นเต้น คิดอย่างเดียวคือต้องสู้ แหลมศรีสะเกษเล่าประสบการณ์ แหลมศรีสะเกษเล่าว่าพระเครื่องที่สวมใส่เป็นประจำมีหลายองค์ ซึ่งก็นับถือทุกองค์ วันนี้ทาง Face of Universe ขอยก 4 พระเครื่องที่แหลมศรีสะเกษสวมใส่ติดตัว จะมีพระเกจิอาจารย์องค์ใดบ้าง ตามมาชมกันเลยครับ 1. เหรียญพระมหาชนกในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญพระมหาชนกเป็นเหรียญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ขนาดกำลังทรงงาน และด้านหลังเป็นรูปพระมหาชนกที่กำลังว่ายอยู่ในมหาสมุทร เหรียญพระมหาชนกนี้เป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งที่นักสะสมเหรียญสายโลงกระสาบชอบคอกันและมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงเอาการ มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นถึงหลักแสนกันเลยทีเดียว 2. เหรียญหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา หลวงปู่สวง ท่านถือเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาต่อชนชาวอีสานตอนล่างอย่างสูง ตั้งแต่เมื่อครั้งยังมีชีวิต และถึงแม้ว่าท่านจะมรณภาพไปหลายปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมิเสื่อมคลาย ด้วยความที่หลวงปู่สวง ท่านสงบเงียบพูดน้อย รักความสันโดษ จึงไม่ค่อยมีใครรู้ถึงความเป็นมาของหลวงปู่สวง แต่ชาวบ้านจะรู้จักท่านในรูปของนักบวชเชื้อสายเขมร ธุดงค์ตามเทือกเขาพนมดงรัก ข้ามไปมาระหว่างสองประเทศ ชาวบ้านเรียกขนานนามท่านตามภาษาเขมรว่า ลูกอเบาะ หรือลูกตะเบาะ หมายถึง พระดาบสผู้รักษาศีลและมีเมตตาธรรมสูง แต่คนไทยเรียกหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน 3. เหรียญหลวงปู่บุญมา วัดป่าศรีพนมประชาคม หลวงปู่บุญมาท่านถือกำเนิดตรงกับวันจันทร์ที่ 1 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2471 แรม 3 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง ณ บ้านขาม ตำบลค้อใต้ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บิดาท่านชื่อนายเข่ง มารดาท่านชื่อนางชาดา สำหรับบิดาของหลวงปู่บุญมา ภายหลังได้อุปสมบทเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปหนึ่ง มีชื่อและฉายาตามพุทธศาสนาว่า หลวงปู่เข่ง ขณะนั้นหลวงปู่บุญมาได้พรรษาที่10แล้ว จากนั้นจึงได้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ และบั้นปลายชีวิตของหลวงปู่เข่ง ท่านได้มาอยู่ปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มาที่วัดป่าศรีพนมประชาคม จังหวัดสกลนคร และได้มรณภาพลงเมื่อประมาณต้นปีพุทธศักราช 2537 ขนาดมีอายุได้ 90 ปี พรรษา 33 4. เหรียญเจ้าปู่ศรีสุทโธนาคราชรุ่นแรก พิธีพุทธาภิเษกเทวาภิเษกฤกษ์เสาร์ห้าเมื่อวันเสาร์เดือน 5 แรม 5 ค่ำวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2560 ปรากฏการพระอาทิตย์ทรงกฎและก้อนเมฆบนท้องฟ้าเป็นลูกพญานาคท่ามกลางเสียงอื้ออึงของผู้คนที่เข้าร่วมพิธีนับหมื่น ตามความเชื่อของคนโบราณรุ่นเก่ามาจนถึงปัจจุบันเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้กราบไหว้สักการะบูชาพญาศรีสุโธ ปู่พญานาคก็จะดลบันดาลให้เกิดโชคเกิดลาภความมั่งคั่งความมั่งมีความผาสุกแก่ผู้ที่เชื่อและศรัทธา ปลุกเสกโดยหลวงปู่สม วัดป่าพิสารสุนทาวาส หลวงปู่แก้วสุจินโน วัดถ้ำเจ้าภูค่า หลวงพ่อบัวทอง วัดอรัญญวิเวก นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ของวัตถุมงคลแถบอีสานอีกครั้งหนึ่ง
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมกันในวันนี้ หากเพื่อนๆชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องเรา ถ้าหากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆรับชมต่อไปครับ